ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องฝนภูไทยนะคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องฝนภูไทยด้วยนะคนอ่ะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากการหาเงินเข้ากับบัญชีของ ทรูมันนี่ Wallet เนาะถ้าใครกดไลค์คลิปวิดีโอนี้แล้วก็ไปดูคลิปกันได้เลย
ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมน ภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้คนอ่าเรามาหาเงินจากแอปแฮปคอยกันบ้างนะคนอ่าแอปนี้ก็สามารถหาเงินเข้ากับบัญชีของ ทรูมันนี่ Wallet ได้นะคนอ่าใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะคนก็ผมจะทิ้งลิ้งค์ดาวน์โหลดมาให้ทุกคนอ่าใต้คอมเมนต์กับคำอธิบายแล้วกันเนาะอ่าใครที่ดาวน์โหลดใหม่ๆนะคนอ่ามันจะสามารถถอนเงินได้เลยนะคนตรงนี้อ่าให้เรากดคลิกไปหนึ่งทีแล้วก็เลือกเป็น Wallet นะคนมันจะให้กรอกเบอร์ ทรูมันนี่ Wallet อยู่นะคนอ่าเพื่อถอนเงินละกันอ่า สำหรับแอปนี้นะคนอ่ามันจะเป็นแอปอ่าประเภทดาวน์โหลดเกมไปเล่นนะทุกคนอ่ะเนี่ย ให้เราดาวน์โหลดเกมตัวนี้นะทุกคนไปเล่น แล้วก็เอาเหรียญมันไปแลก อ่าเป็นเงิน wallet นะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย มันจะมี สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเนาะสำหรับแอป แฮปคอยนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย โอเค สำหรับการเล่นนะทุกคนผมจะ อ่าดาวน์โหลดเกมมาเล่นนะทุกคนอ่าผมมีเยอะอยู่นะทุกคนผมโหลดเกมมาไว้เนาะอ่าเนี่ย ผมโหลดเกมมาเล่นนะทุกคนประมาณนี้เลยอ่ะแต่ก็ยังไม่ผ่านสักเกมเลยนะทุกคน <laughs> อ่ามันยังไม่ผ่านสักเกมเลยนะทุกคนก็ดาวน์โหลดเอาไปเล่นกันดูนะทุกคนเพราะว่ามันก็เล่นง่ายอยู่นะทุกคนแค่ดาวดาวน์โหลดเกมพวกเนี้ยที่มันมีให้เล่นนะทุกคนแล้วก็ เอาไปเล่นเนาะเพื่ออ่าได้รับเหรียญมันตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย อ่าประเภทนี้นะทุกคนเพื่อเอาไปถอนเงินละกันอ่ะโอเคสำหรับใครนะคนที่อยากจะเอาไปเชิญเพื่อนก็สามารถเอาไปเชิญได้เนาะอ่ะกดที่ตรงนี้เลยทุกคนอ่ะอ่ะกดคำว่าเชิญตรงนี้นะทุกคนอ่ะแล้วก็มาคัดลอกนะทุกคนอ่ะ และตรงนี้จะเป็นรหัสโค้ดของเราทุกคนอ่ะโค้ดคำเชิญเนาะ เป็นโค้ดคำเชิญของเราทุกคนอ่ะตรงนี้อ่ะก็สามารถคัดลอกไปวางไว้ด้วยกันได้อ่ะประมาณนี้ทุกคนโอเค แล้วก็มันจะมีเกมให้เล่นนะทุกคนด้านล่างเนาะอ่ะตรงนี้เรากดเข้าไปหนึ่งทีเนาะอ่ะเกมพวกนี้ก็สามารถเก็บเหรียญได้นะทุกคนอ่ะผมได้เข้าไปเล่นดูแล้วนะทุกคนก็มันก็เก็บเหรียญได้เหมือนกันนะทุกคนโอเค แล้วก็มีวงล้อสปินนะทุกคนด่านแรกเนาะอ่ะข้างบนสุดเลยนะทุกคนมีวงล้อสปินเหมือนกันเนาะอ่ะไอโฟนเนี่ยไม่ได้ทุกคนมันล็อกเนาะ <laughs> อ่าสามารถหมุนได้ถึงยี่สิบแปดครั้งนะทุกคนอ่าสำหรับเกมนี้นะ อ่าก็ได้มายี่สิบ coin นะทุกคนอ่าตรงนี้ก็รับไปเนาะอ่าก็เล่นง่ายๆนะทุกคนเอาสามารถไปเล่นก็ได้นะทุกคนเอาไปเล่นก็ได้เกมนี้เป็นเกมฟรีจาก Google Play Store เนาะ อ่าโอเค มีโฆษณาด้วยนะทุกคนแอปนี้มีโฆษณาอยู่เนาะ ก็กดกลับไปนะทุกคน เอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะทุกคนอ่าเกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะทุกคน เผื่อใครอยากจะเอาไปเล่นนะทุกคนอ่าแอปนี้มันก็มานานแล้วนะทุกคนก็ ไม่ได้มารีวิวเลยนะทุกคนก็มาอัปเดตมันหน่อยแล้วกันอ่าประมาณนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนอ่าก็มาแบบสั้นๆนะทุกคนก็จบไปอย่างทุลักทุเลเหมือนเดิมทุกคนอ่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน see you.